จะไม่บาบัดโลดวิดีโอนั่นวิดีโอร่านั่นก็
ครับวันนี้มาเที่ยววัดห้วยปลาก้างนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับเนี่ย พี่น้องอยากมาเที่ยวไหมครับตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเรามาเดินเล่นที่วัดห้วยปลาก้าง
ห้าโมงกว่าๆจะหกโมง
ห้าโมงกว่าหกโมงกว่านี่แหละ บรรยากาศดีครับเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้อง ก็มาเที่ยววัดห้วยปลาก้าง โอ้โหเจ้าแม่ครับเจ้าแม่สูงใหญ่มากเลยครับเนี่ยพี่น้อง มาดูมาชมมาเที่ยวกันได้นะครับ ลานก็กว้าง สถานที่กว้าง วัดก็สวยงามครับอยู่บนเขา บนเขาบนดอยบนยอดสูงเลยครับนี่ครับเจ้าแม่กวนอิม กำแพงเมืองไทย โอ้เขาสร้างมาได้สวยมากเลย แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปชมข้างบนนะครับเนี่ย เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับเนี่ย บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห วัดนี้วัดสวยมากเลยครับเนี่ยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย ครับนะครับพี่น้องครับ มาเที่ยวกันได้นะครับวัดห้วยปลาก้างครับผม สามร้อยห้าสิบองศาครับโอ้โห สถานที่โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมหึมา